โรงเรียนวัดเลขธรรมกิจด้วยนะฮะ วันนี้กลุ่มในการพัฒนาแป๊บนึง นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับเรามาปิดทองขอพรพระกันก่อนนะครับเรามา
เพราะว่าความ ความความน่าเชื่อถือของเรา
ข้างหลังมองไม่เห็นนะข้างหลังอ่ะข้างยืนอ่ะข้างหน้าหน่อย สุดแค่นี้นะครับแค่ตรงนี้พอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอขอกล้องนี้ก่อนนะครับ
ครับพร้อมครับผมหนึ่งสองสาม
โอเค อ้าวค้างไว้ก่อนนะครับพี่ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน รองเท้าซื้ออะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็รับเสื้อกีฬาสีที่ใครที่สั่งไว้
ครับวันนี้ ครับผอครับวันนี้มีความรู้สึกยังไงกับกลุ่มที่เข้ามาบริมอบทุนให้กับเด็กเรียนของเรา
สำหรับกลุ่มที่มามอบทุนกับนักเรียนนะคะ ทางโรงเรียนก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าเด็กที่โรงเรียนเนี่ยหลาย ๆ คนครอบครัวยากจนหาเรียนดีแต่ว่ายากจน ก็ไม่ค่อยจะมีกลุ่ม ที่จะมาสนับสนุนเท่าไหร่ค่ะแต่ก็สำหรับวันนี้เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็ขอขอบคุณมากค่ะ
นอกจากมอบทุนแล้วมีกิจกรรมอะไรที่เขาแบบให้กับเด็กๆบ้างครับ
กิจกรรม ในส่วนก็จะเป็นสร้างความบันเทิงให้กับนักเรียน เลี้ยงขนม เลี้ยงอาหารนะคะ ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีมอบเป็นทุนในภาพรวมของโรงเรียน อย่างเช่นมอบเป็นเงินก้อนหรือไม่ก็มอบเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ อย่างเช่นรอบนี้สำหรับผู้ที่มาเนี่ยเขาก็จะมอบเป็นสีทาสีอาคารนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยอาคารเป็นอาคารอนุรักษ์ที่เขาระบุว่ามันเป็นอาคารของพระเทพค่ะต้องอนุรักษ์ไว้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างหนึ่งว่าจังหวะพอดีเลยที่ได้สีมาในรอบนี้ค่ะค่ะ
ครับกิจกรรมของพี่วันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
คือจริงๆมันเป็นกิจกรรมของกลุ่มนะฮะก็คือเรา ในปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีการแบบสานสัมพันธ์กันระหว่างสมาชิกก็คือเราจะเล่นกีฬาสี ซึ่งมันเป็นกีฬาที่สบายๆง่ายๆสำหรับสำหรับกลุ่มของเราก็คือเป็นกีฬาที่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะคือเล่นกันเพื่อสานสัมพันธ์ให้มีความสุขสนุกสนานแต่สิ่งที่สำคัญคือเราไปที่ชุมชนไหนเราจะต้องช่วยชุมชนนั้นก็คือต้องมีการบริจาคมีการช่วยเหลือ ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าโรงเรียนอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นโครงการสร้างฝันปันรักครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้าสำหรับเมทัลไนท์ที่ได้ทำคือทุกครั้งที่เราไปที่ไหนเราจะทำความดีให้ชุมชนนั้น
แล้วที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่ที่ทำครั้งนี้
เป็นครั้งที่เก้าครับครั้งนี้คือเป็นงานสร้างฝันปันรักครั้งที่เก้านะฮะคือเราก็จะทำบุญแบบนี้ทุกครั้งคือเราจะเน้นนักเรียน
อืม
เน้นวัดจริงๆแล้วคือ อะไรที่ติดปัญหาอะไรที่แบบเขาอยากได้ในท้องถิ่นที่เราไปที่นั่นเราจะถามว่าที่นั่นต้องการอะไรบ้างเราก็จะพยายามจะหาสิ่งนั้นมาให้อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็คืออย่างน้อยก็ ผ่อนหนักเป็นเบาให้
ส่วนใหญ่เด็กที่ได้เนี่ยเป็นเด็กกลุ่มไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเราจะให้คัดเลือกคนที่เรียนดีแล้วก็แล้วก็ คือ ยากจนหน่อยนะฮะหรือว่า